สวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะฮะพบกับผมเกอร์นะฮะเหมือนเดิมครับ สาย อาร์ วัน รู้กันดีนะครับ คันนี้เป็นรถของคุณปั้นนะฮะ อาร์ วัน ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ ครับโฉมนี้ คันนี้รถไม่ได้พังนะฮะก็มี ปัญหานิดๆหน่อยๆที่คุณปั้นให้เรา เช็คให้นะครับ ก็มีประมาณเจ็ดรายการนะครับรายการ หนึ่งเลยก็คือระบบน้ำยาหล่อเย็นท่อน้ำอะไรพวกนี้นะฮะ ก็คือเรื่องความร้อนนั่นเอง แล้วก็มีแข้งเครื่องฝั่งซ้ายซึมมีน้ำมันซึมนะครับที่เห็น ระบบความร้อน เปลี่ยนโช้คหลังด้วยนะครับเปลี่ยนโช้คหลังเปลี่ยนกระเดื่องด้วยนะครับกระเดื่องโช้คหลัง แล้วก็มีปรับองศาคอท่อนะฮะคอท่อมันไม่เท่ากันครับองศาของคอท่อแล้วก็เปลี่ยนตัวดันโซ่ราวลิ้น เปลี่ยนตัวดันโซ่ราวลิ้นแต่งนะฮะ แก้ไขเรื่องการเสียงดังตอนสตาร์ทนั่นเองแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องระบบของเหลวนะครับ โอเค เราก็จะจัดให้ตามคำขอนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่อก่อนว่า องศามันเพี้ยนยังไง ถ้ามองจากตรงนี้ เห็นชัดเจนนะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยท่อมันต่ำกว่าฝั่งขวา แล้วมันห่างด้วยนะฮะช่องมันห่าง ฝั่งขวาเนี่ยจะชิดกว่านะฮะ ก็จะทำให้มันเท่าๆกันครับ เครื่องที่เยิ้มก็อยู่ฝั่งนี้นะฮะเห็นคุณปั้นบอก นี่ครับยังมีรอยน้ำมันอยู่ เราก็ต้องเช็คดูนะว่ามันมาจากตรงไหนทิศไหน สภาพน้ำยาหล่อเย็นนะฮะก็ดูเหมือนเจือจางไปแล้วเหมือนผสมน้ำเปล่าไปแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะถอดเยอะแล้วก็ยากนะฮะเราจะเปลี่ยน โช้คหลังนั่นเองฮะ
ซูเปอร์ไซยา
เปลี่ยนโช้คหลังเรียบร้อยฮะ นี่โช้คเก่า
โคตรมันเลย
รายการต่อไปก็จะปรับองศาท่อนะครับให้มันเข้ากัน
ในอัลบั้มใหม่ Self Made ซึ่งเพลงนี้
ข้างซ้ายมันต่ำกว่าข้างขวาไม่เข้ากันนะ
โคตรดีเลยคือท่อนฮุกแม่งแบบ
ว้าว องศาคอท่อนะก็ได้ประมาณนี้ฮะใกล้เคียงกันที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า คอท่อไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ครับมันเพี้ยนตั้งแต่คอท่อมานะครับเราแก้ได้ใกล้เคียงประมาณนี้นะ อีกหนึ่งจุดที่เราจะแก้ไขก็คือฝาแข้งซ้ายนะฮะ ที่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มข้างล่างครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนประเก็นมันนะฮะ นี่คือประเก็นใหม่นะครับ เอาละครับหลังจากที่เราทำการแก้ไข เอ่อเรื่องของประเกนโอลิงเปลี่ยนโอลิงไดแล้วก็เปลี่ยนประเกนฝาแข้งข้างซ้ายนะฮะที่มันเยิ้มนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนโช้คหลังกระเดื่องหลัง แล้วคราวนี้เราจะมา test ว่า มันยังเยิ้มอยู่หรือเปล่านะฮะทางเดียวก็คือต้องสตาร์ททิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเราสตาร์ททิ้งไว้สักแป๊บเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยังมีคราบเยิ้มอยู่หรือเปล่านะฮะมีน้ำมันเครื่องไหลออกมาอีกหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมจะสตาร์ททิ้งไว้นะฮะ อุณหภูมิ สองร้อยยี่สิบสาม นะพัดลมทำงานนะครับ ตอนนี้ลงมา สองร้อยยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบเจ็ด สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบสี่ สองร้อยสิบสอง พัดลมหยุดทำงานแล้วนะครับ สองร้อยสิบ องศา เดี๋ยวเรามาดูแข้งเครื่องนะว่าแข้งเครื่องฝั่งซ้ายยังมีเยิ้มอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่มีเยิ้มแล้วนะครับแห้งสนิทเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีเยิ้มแล้ว โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ R วัน สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ คันนี้นะฮะสีเทานะฮะ คันนี้เอามาเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นเช็คระบบความร้อนแล้วก็ เช็คฝั่งซ้ายแข้งเครื่องนะฮะที่มันมีน้ำมันเครื่องเยิ้มนะฮะ สาเหตุที่เยิ้มก็มีอยู่สองจุดนะครับ ประเกนของแข้งซ้ายแล้วก็โอลิงของไดนะฮะที่มันเสื่อมสภาพทำให้น้ำมันดันออกมาได้นะครับ เราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเปลี่ยนโช้คหลังพร้อมกระเดื่อง โช้คหลังเดิมของลูกค้าค่อนข้างจะไม่ดีนะ ลูกค้าบอกว่ามันมันไม่ work ในการใช้งาน จะเปลี่ยนให้แล้ว โช้คหลังเป็นของที่ร้านมือสอง สภาพดีเลย แล้วก็ปรับองศาท่อนะฮะ คอท่อที่มันไม่เท่ากันข้างหนึ่งมันจะชิดตูดอีกข้างหนึ่งมันจะห่างนะฮะ ก็เป็นเพราะตัวคอวายตัวนี้นะฮะ จุดยึดหูมันเนี่ย หูตรงเนี้ยค่อนข้างจะไม่ไม่ตรงนะฮะ ต้องมีการฝืนนิดๆ เราก็ทำให้มันใกล้เคียงที่สุดนะฮะ ท่อ ตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะใกล้เคียงดูแบบระยะเท่ากันแล้วนะครับ องศาปลายท่อนะฮะ มีอะไรอีกไหมคันนี้ เปลี่ยนตัวดันโซ่เราลิ้นแต่งนะฮะ ตัวนี้ตัวดันโซ่เราลิ้นแต่ง แก้ปัญหาเวลาสตาร์ทเสียงดังนั่นเองนะฮะโซ่เราลิ้นตัวนี้ตัวดันตัวนี้ เวลาครั้งแรกของวันเนี่ยสตาร์ทเครื่องเย็นๆเนี่ยมันจะมีเสียงดังแคร่แคร่ บางคันนี่ดังแบบ ลั่นเลยดังมาก อันนี้รถค่อนข้างสวยสภาพสวยครับ เครื่องค่อนข้างจะสะอาดด้วย ไม่มีอะไรมากคันนี้เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย โอเคฮะ เดี๋ยว คันต่อไปก็มี R1 ศูนย์เก้า อีกคันหนึ่งครับ คันนั้นมาเปลี่ยน ชุดลิ้นเร่งนะฮะ ชุดลิ้นเร่งติดรถมาเนี่ยสภาพไม่ค่อยดีเพราะว่าเราเคยแนะนำไปตั้งแต่แรกแล้วชุดลิ้นเร่งตอนนี้มีการเจาะรูยันคันเร่งไว้นะฮะเพื่อไม่ให้มันดับนั่นเองรอบเดินเบา พอเราเช็คแล้วน่าจะเป็นชุดลิ้นเร่งคันนี้เรามีชุดลิ้นเร่งมือสองมาพอดีครับตอนนี้ก็เลยเข้ามาเปลี่ยนนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม